สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับทำกับข้าวกับน้าตู่ทำง่ายๆ สไตล์บ้านๆวันนี้ขอนำเสนอเมนูแกงฟักทอง ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นไปดูได้เลยครับ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีดังนี้ครับ มาถึงขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนำหมูมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนำฟักทองมาปอกเปลือก แล้วหั่นเป็นลูกเต๋านำพริกแดงมาหั่นแฉลบเพื่อความสวยงาม นำข่ามาหั่นแบบเฉียง มาถึงขั้นตอนการทำตั้งหม้อไฟกลาง แล้วเทหัวกะทิลงไป ใส่พริกแกงเผ็ด แล้วยีพริกแกงกับกะทิให้เข้ากัน พอกะทิแตกมันแล้วให้ใส่หมูลงไป พอหมูสุกแล้วให้ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ผัดจนหอมแล้วให้ใส่ฟักทองลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อคนเข้ากันเสร็จแล้วให้ใส่พริกที่เราซอยเตรียมไว้ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แล้วเติมหางกะทิที่เราเตรียมไว้ลงไป เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย พอท่วมฟักทอง ปิดฝารอประมาณ 15 นาที เมื่อถึงเวลาแล้ว ให้เช็คดูว่าฟักทองสุกหรือเปล่า ถ้าเช็คแล้วฟักทองสุกดีให้ใส่โหระพาลงไป ถือว่าขั้นตอนเป็นอันเสร็จสมบูรณ์พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับเมนูแกงฟักทองหมูกะทิ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูต่อไป ส่วนเมนูนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ